เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เอ็ม จี ยอดขายปังแน่ หากขายกระบะไฟฟ้ารุ่นนี้ สวัสดีครับเพื่อนๆ หากพูดถึงรถยนต์ไฟฟ้าในบ้านเรา ทำให้นึกถึงแบรนด์ เอ็ม จี ที่มีรถยนต์ไฟฟ้าขายถึง สอง รุ่นในตอนนี้ นั่นคือ เอ็ม จี อี พี และ mg zs EV สำหรับรุ่น mg zs EV ตอนนี้ก็มีข่าวคราวสำหรับการปรับปรุงตัวใหม่แล้ว มีรูปร่างที่หน้าตาเหมือนกับ mg zs ในรุ่นปัจจุบัน สำหรับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับเจ้ากระบะไฟฟ้าอย่าง เอส เอ ไอ ซี Maxus ที เก้าสิบ อี วี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งรูปร่างหน้าตาเหมือนกับ mg EXTENDER ในบ้านเรา แต่สิ่งที่ต่างคือภายในที่ทันสมัย อาจจะเป็นไปได้ว่า เอ็ม จี ประเทศไทยเก็บภายในแบบนี้ไว้ใส่ในเจ้า mg EXTENDER EV ก็เป็นได้ หลังจากที่มีข่าวจากสื่อออสเตรเลียรายงานว่าทาง แอล ดี วี ในออสเตรเลีย ซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายในแบรนด์ของ Maxus เตรียมจะนำเข้า Maxus ที เก้าสิบ อี วี มาขายที่ออสเตรเลีย และมีความเป็นไปได้ว่าจะมาขายในไทยด้วย สำหรับ Maxus ที เก้าสิบ อี วี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคาจำหน่ายในจีนอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพันแปดร้อย หยวน คิดเป็นเงินไทยยังไม่รวมภาษีประมาณ หนึ่งล้านห้าแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท ส่วนของขนาดมิติตัวถังของ Maxus ที เก้าสิบ อี วี สองพันยี่สิบเอ็ด ใช้พื้นฐานเดียวกันกับ mg EXTENDER ความยาวจะอยู่ที่ ห้าพันสามร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตร ความกว้างจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย มิลลิเมตร ความสูงจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้า มิลลิเมตร สำหรับสิ่งที่ต่างจาก mg EXTENDER ในบ้านเรา mg EXTENDER ในบ้านเรามีราวหลังคาทำให้มีความสูงที่มากกว่า คือ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ในส่วนของระยะฐานล้อเท่ากัน อยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ในส่วนของกำลังมอเตอร์ของ Maxus ที เก้าสิบ อี วี สองพันยี่สิบเอ็ด มาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าซิงโครนัสแม่เหล็กแบบถาวร ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สามร้อยสิบ นิวตันเมตร แบตเตอรี่ขนาด แปดสิบห้าจุดห้า กิโลวัตต์อาว สามารถวิ่งได้ ห้าร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง รองรับการชาร์จแบบเร็ว สี่สิบห้า นาทีได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และมีความปลอดภัยรอบด้าน อีกสิ่งที่น่าสนใจคือภายในห้องโดยสารของ Maxus ที เก้าสิบ อี วี สองพันยี่สิบเอ็ด ใหม่ ถูกตกแต่งด้วยเบาะนั่งโทนสีดำ เบาะนั่งคนขับ ปรับไฟฟ้าได้หกทิศทาง เบาะนั่งผู้โดยสาร ปรับไฟฟ้าได้หกทิศทางเช่นกัน แผงคอนโซล ถูกออกแบบขึ้นใหม่ทั้งหมด ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้น โดดเด่นด้วยหน้าจอ Infotainment ขนาด สิบสอง นิ้ว ที่เชื่อมต่อเข้ากับมาตรวัดความเร็วแบบดิจิตอล ขนาด สิบจุดสอง นิ้ว ช่องแอร์ออกแบบให้มีดีไซน์ที่เรียวบาง พร้อมปุ่มควบคุมระบบปรับอากาศสีเงิน อีกทั้งยังมีการออกแบบปุ่มควบคุมการทำงานของตัวรถ อาร์ เอ็น ดี สำหรับ อี วี เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ สำหรับข้อมูลเบื้องต้นของ Maxus ที เก้าสิบ อี วี สองพันยี่สิบเอ็ด เพื่อนๆคิดว่า เอ็ม จี ประเทศไทยควรนำรุ่นนี้เข้ามาทำตลาดหรือไม่ เชิญคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิป ฝากกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ